สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับเนยนะคะ วันนี้นะคะ อาจจะยินเสียงเบาไปหน่อยนะคะ พอดีว่าพ่อนอนอยู่นะคะ แล้วที่ได้ได้ยินเสียงเพลงนะคะ ก็คือเขามีงานบวชนะคะ อันนี้ก็เขาเตรียมงานงานบวชนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นงานบวชค่ะ วันที่เจ็ดกับแปดงานบวชพี่ของพี่นะคะ ก็วันนี้นะคะ คือ เราจะมาเล่นนอนน้อยจ้ะ เอ๊ะ ถ้าบางคนไม่ได้เสียงก็ขอโทษกันด้วยจริงๆนะคะ พอดีว่าพูดเบา จะไม่ค่อยพูดแล้ว โอเค โอเค นะคะสำหรับใครนะคะที่เจอชื่อว่า NoeyNoey นะคะ ก็ ก็เลยค่ะ ตัวพี่ตัวจริงเอ ได้เป็นสีเขียวน่ารักน่ารัก ที่หนึ่งได้ตั้งสี่หมื่น หาตัวกินแป๊บ อือหืออือหืออือหือโอ้ไม่ ไม่ I tell you อือหือเกิด โอ้โห เกิดมานี่ได้ของเลย เกิดมานี่เต็มอิ่มเลย สวดเรียบร้อย อยากมาเจอกับพี่ไหมน้อง อืม อือหืออือหือ โอ้โห เกือบตายกัน อ้าว ฉันทำอะไรผิดเนี่ย ไม่ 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 นะคะ ถ้าเราเร่งสปีดนะคะ เราก็จะตัวสั้นลงนั่นเอง ถ้าเร่งสปีดทำให้ตัวเราวิ่งเร็วขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ เรานะคะ คะแนนลดนั่นเองค่ะ ที่หนึ่งเขาได้ เก้าพัน เอ้ย ที่สิบเขาได้ เก้าพัน ตัวใหญ่ ขอทำเล่นตัวใหญ่หน่อยเถอะ อืด อืด อ้าย ไม่ อ้า อือหือ ได้กินเรียบเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยแหลกแหลกอุ้ยอย่าไปอยู่ใกล้ตัวใหญ่นะคะ เวลามันวิ่ง มันจะรู้สึกว่าแหลกๆอ่ะ เฮ้ย หืม จะไม่รอดหรอกนะ สีมือค่ะ กินยากจังวะในโทรศัพท์ หืม ฆ่าไม่ได้ ที่สิบนะคะ ได้เจ็ดพันนั่นเอง ที่สิบ เค เอ็น เค ซี ทุกคน ทุกคนประกาศค่ะ เค เอ็น เค ซี เฮ้ย มันจะกี้เห็นอยู่อ่ะที่สิบอ่ะ เจอพี่ขวัญตัวจริงแล้ว โอ้ย พี่ขวัญโดนชนตายหรือเปล่า อ้าย เจอพี่ขวัญว่ะ เล่นเกมนี้ตรงกับเวลาที่พี่ขวัญเล่นพอดีเลย พี่ขวัญได้ที่สิบอ่ะ เค เอ็น เค ซี เห็นไหมคะเมื่อกี้ เค เอ็น เค ซี ชัดแจ๋วเลย ไม่มีคำว่า เอฟ ซี นะ เป็น เค เอ็น เค ซี แสดงว่าพี่ขวัญ พี่ขวัญจังรอหนูด้วย พี่ขวัญจังหายแล้ว โถ ถ้ารู้อย่างนี้ ถ้าพี่ขวัญมาอย่างนี้นะ ถ้าหนูรู้อย่างนี้นะคะหนูคิดว่า เอฟ ซี เค เอ็น เค ซี เลย ไม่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  ตรงนี้นะคะ ถ้าชนขอบตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าตายนะคะ แล้วอาหารนะคะ แล้วเวลาเรานะคะ ตายในตรงขอบสีแดงนะคะ มันก็จะไม่ drop ตัวของเราเนาะ ตอนนี้ไม่เคยเจอเพื่อนเลย เร่ง speed หน่อยละกัน อ่ะ เห็นไหมคะ รถอย่างรวดเร็วเลย ที่หนึ่งหายไปไหนหมด จะดักให้กินตายซะเรียบเลย ไม่มีคนก็ดีเนาะ แต่ปัญหาคือ ไม่มีของให้กิน โอ้กอด <coughs> โอ้โห อาหารใครได้ยินเสียงเบาก็ขอโทษด้วยจริงๆนะคะ พอดีว่า เอิมจะพูดยังไงดีอะ โอ้ ไม่เอาตัวใหญ่ครับ จะเอาใช่ไหมอืมฮะฮะฮะ อ้า ไม่ Not now สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดซับ กดแชร์ กดไลค์ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บาย